วันนี้แม่เพรียว ชาแนล จะมาเอตามติดฟาร์มเอบุญเราฟาร์มนะคะ ท่านผู้ชมอยู่บ้านโนนสะอาดเรานี่แหละค่ะ อีเป็นฟาร์มของเอ น้องชายที่รู้จักกันค่ะท่านผู้ชม เบิกเพิ่นปลูกหญ้าเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเพิ่นนี่ค่ะ พื้นที่กว้างมากค่ะ น้องคนนี้นะ ควายเพิ่นก็งามค่ะเดี๋ยวแม่เพรียวจะพาเอมาชมควายเพิ่นนะคะ ควายงามมีหลายตัวค่ะเบิกหญ้าลาวนี่ค่ะ อันลึก ขยันเด้อเพิ่นอะไรแถมโสดอีกต่างหากนะคะ เป็นผู้บ่าวโสดค่ะท่านผู้ชม นะคะสวนหญ้าเพิ่น มีเปีย ลายขนาดค่ะ ผสมน้ำไอเพียวนะคะ ก็ลึกควายงัวกับบริอึดบริอันนั่นแหละค่ะ แบบนี้หันหญ้าลายเบิ่งนี่ ปลูกปลูกปลูกพลึก หญ้าหวานอิสราเอลก็มีนะคะนี่ มีมัด ทุกหญ้า เบิ่งหญ้าส่วนหญ้าเราค่ะท่านผู้ชม อันนี้แม่นมัดค่ะนี่ โอ้สะออนสะออนสะออน เบิ่งกองหญ้าเราตัดนี่ ควายเราเป็นซิบค่ะควายมีแต่ควายตัวบักใหญ่ บึกเอฟบึกเอฟ ขายขี้อีมูลมันก็ได้อีก กระสอบละสี่สิบห้าสิบ เบิ่งเราปลูกหญ้านี่ค่ะ โอ้น้ำไอ้ ปุ๋ยไหลลงเลยโอ้คักคักคัก คักขนาด นี่นะคะ เบิ่งหญ้าเราท่านผู้ชมคักขนาดเลย โอ้ยป่านสวนอ้อย คือเนี่ยนี่ เลี้ยงโลดควายหัน เลี้ยงสบาย เอแม่เพียวอีกขอแนะนำนะคะเจ้าของฟาร์มโสดนะคะ โสดจริง ๆ ค่ะ จ้วยจ้วยกระมูลเจในเลยปันรวย นี่ค่ะหญ้าหวานเพิ่นค่ะ คักขนาดท่านผู้ชม เบิ่งสวนหญ้าแล้ว กล้วยเกยมีเมิดค่ะธรรมชาติคักคักคัก ทิวทัศน์รอบบ้าน บ้านเพิ่นก็งามนะคะโมเดิร์น บ้านโมเดิร์นหลังเอพอดีอยู่ผู้เดียวค่ะท่านผู้ชม คัก อันนี้คืออีคืออีคอกอีควายเพิ่นนะคะนี่ เดี๋ยวแม่เพียวจะพาอีตามติดอีควายเพิ่นค่ะ บริเวณกว้างขวางมากปลูกมักไม้มักตอกเต็มหมด เพิ่นมีเครื่องตัดพร้อมค่ะ เครื่องบด เครื่องบดหญ้าค่ะท่านผู้ชม นี่นะคะ หญ้าเพิ่นอี สิเตรียมบดค่ะบดให้ควายเพิ่นค่ะ มือหนึ่งมือหนึ่งหันไส้ลายกองอยู่ดอกตามแม่เพียวเบิ่งเพราะควายเราโตใหญ่ค่ะ ควายงามโตใหญ่อีหลีค่ะท่านผู้ชม ส่วนเพิ่นนะคะ เจ้าของเพิ่นเองนมโสดกำลังแบก <laughs> หญ้าลายก็ทางทางออกค่ะท่านผู้ชม
ประตูประตูแคบ
ประตูไปเฮ็ดในน้อยหนึ่งประตูก็ดี
มันจะมั่งเฮ็ดไม่อยู่
เออ นี่นะคะ เพิ่นเตรียมเองจะบดแล้วค่ะ โอ้โหหญ้าโพดโพค่ะท่านผู้ชม พลึกกี่กองคะนี่
สี่สี่
สี่กองต่อวัน
ใช่วันละสี่ครับ
สี่นี่คือแล้วเลยไม่ต้องมีภาคบ่ายภาคเย็นใช่ไหม
แม่นครับตอนบ่ายก็กินเฟื่อง
โอ้
บ่ายก็คือจัดเฟื่องให้นะครับ
เราเฮ็ดคักขนาดค่ะท่านผู้ชม
เฟื่องก็วันละวันละก้อนหรือสองก้อน
โอ้
ถ้าเมื่อไรมีงานก็ อาจจะกินแค่มาม่ากินแต่เฟื่องอย่างเดียว
เออกินดีเหรอวะเนาะบ่ได้เลือกเนาะ
พอครับปกติ
คักขนาด คักขนาดค่ะท่านผู้ชม
ครับชีวิตแต่ละวันวัน
อืมชายโสดเนาะ
กิจวัตรที่เราจะทำแต่ละวัน
แค่นี้ก็ยุ่งจะปวดหัวแล้วเนาะแต่ละมื้อกินข้าวเช้ายัง
กินแล้วครับกินแล้ว ข้าวเช้าต้องต้องกินนะครับ
ต้องมาก่อน
ใช่ ข้าวแล้วต้องกินก่อนจะเฮ็ดเวียกก็ต้องกินข้าวมันจะมีแห้ง
อื
กินข้าวกับสิบ่มีแห้งนะครับ
ม โอ้ยเศร้าๆท่านผู้ชมไปทำแม่เพียวเป็นผู้สาวแม่เพียวก็บ่คุยดอกนี่นี่เฮ็ดเวียกโพด เมื่อย
คุยกันครับคุย คุยครับคุย
บ่เป็นแฟนนำดอกนี่นี่ก็เฮ็ดเวียกโพดโพแล้วบ่ไหวแล้ว
ก่อนก่อนจะเป็นแฟนก็ต้องเป็นเพื่อนก่อนสักวันสองวันแล้วค่อยเป็นแฟน
เบิ่งเราสิกำกับนางเอกเครื่องบดเสียงดังนะคะท่านผู้ชมรบกวนนิดนึงนะคะ
อาจจะดังนะครับเสียงรถไถเนาะเพราะว่าเขาบ่ได้ใช้ไฟฟ้า
<laughs> เออ
คอกควายกับคอกคอกนะครับ
ธรรมดาแล้วเนาะชีวิตชาวนาชาวไร่เรา
ใช่ชีวิตบ้าน
คักเอาค่ะ
ๆอยู่แบบเรียวๆอยู่แบบธรรมชาติ
ชีวิตเอ ฟาร์มเอบุญเรานะคะเราฟาร์มนะคะ ค่ะ คนกำลังบดหญ้าค่ะท่านผู้ชม เสียงดังนิดนึงนะคะรบกวนนะคะกำลังบดหญ้าให้ควายคนอยู่ค่ะท่านผู้ชม
แง่ออกติด
เสียงดังนิดนึงค่ะ
ถ้าไม่แง่ออกมันติดนะครับ
เออ ขอจบคลิปสั้นๆแค่นี้นะคะฝากช่องแม่เพรียว ชาแนลด้วยค่ะถูกยังไงจะว่ากันนะคะช่องใหม่หัดทำค่ะเสียงดังนิดนึงค่ะท่านผู้ชม